ท่านนายอำเภอหนองบัวระเวนะครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองบัวระเวพร้อมด้วยผู้นำอชนะครับ แล้วก็ เครือข่ายโคกหนองนาของตำบลละเวนะครับ ก็ได้มาจัดทำโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการเริ่มที่บ้านท่านนายอำเภอนะครับ โครงการผู้นำต้องทำก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาลงมือทำแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางท่านนายอำเภอเป็นด้วยดีนะครับ แล้วก็จะลงไปดำเนินการในพื้นที่ทั้ง 5 ตำบลของอำเภอละเวหนองบัวระเวต่อไปครับ
ครับก็ ผมนายพุทธิพงษ์ม่วงเสวชัยในอำเภอหนองบัวระเวก็ขอบคุณทางพัฒนาชุมชน กรมพัฒนาชุมชนเลยนะแล้วก็เป็นนโยบาย ส่วนกลางมาเพื่อสนอง ต่อชุมชนนะครับในการสร้างเครือข่ายผู้นำต้องทำก่อน อันนี้ก็เป็นระยะเวลานานแล้วแต่เราก็ทำกันมาจากต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรามีเครือข่ายทั้ง พื้นที่นะครับหมู่บ้านตำบล รวมทั้งมหาลัยเราเชิญท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.เดือนเพ็ญพรชัยภักดีจากมหาลัยราชภัฏ ชัยภูมินะครับได้มีส่วนร่วมเรานี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะครับอาจจะต้องไปหาที่วัดด้วยในอนาคตนะครับตอนนี้เราก็เริ่มสตาร์ท ในกลุ่มเล็กๆย่อยๆไปเป็นระยะระยะทุกตำบลทุกหมู่บ้านหนองบัวระเวผู้นำต้องทำก่อน